เอาละค่ะกลับมาในช่วงสุดท้ายนะคะกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับการตั้งครรภ์แฝดนะคะพูดคุยกันอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธวัช เจตน์สว่างศรีนะคะใครมีคำถามเพิ่มเติมค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ถึง ห้า พูดคุยกันได้นะคะมีเพิ่มเติมต่อสนใจมากเลยเกี่ยวกับครรภ์แฝด คนเดียวก็ยังมีที่แบบว่าหญิงเคยเห็นข่าวที่มีสายสะดือพันคงพันคอและเสียชีวิตในครรภ์ในท้องเนี่ยนะคะอย่างครรภ์แฝดเนี่ยโอกาสในการที่จะแบบมีสายสะดือพันกันอย่างเงี้ยหรือว่าสายรกหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันมีไหมคะ
ถ้าเป็นแฝดที่อยู่ในถุงเดียวกัน
อือฮึ
โอกาสเยอะเลย
อืม
แต่ว่าถ้าคนละถุงก็แล้วแต่
อือฮึ
เพราะว่าสายสะดือจะแยกกัน
อือฮึ
ไม่เข้ามาไม่เข้ามาปะเพราะเนื่องจากมันมีถุงขวางอยู่
อืม
ต่างถุงใครถุงมัน แต่ถ้าเป็นแฝดถุงเดียวกันเนี่ย
อือฮึ
อันตรายสูงมาก
ถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีแฝดถุงเดียวกันอย่างนี้หมายความว่าต้องดูแลตัวเองมากกว่าแฝดคนละถุง
คือหมอก็ต้องดูแลคุณมากกว่าแฝดคนละถุง การดูอัลตราซาวด์ก็ต้องละเอียดยิบเลย
อืม
เพราะโอกาสที่จะเป็นแฝดติดกันก็ยิ่งสูงใหญ่ นะแฝดที่ติดกันก็คือ
อืม
ตัวอ่อนแบ่งตัวหลังจาก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงไปแล้ว
ค่ะ
คือช้า ไม่แยกกันมีได้หลายแบบ
อืม
หัวติดกัน หลังติดกัน ก้นติดกัน ท้องติดกัน
อื
นะ โดยเฉพาะ
ม
ถ้าติดแล้วใช้อวัยวะสำคัญร่วมกัน เช่นหัวใจ
อืม
ตับ ไต สมองเนี่ย ไม่มีทางผ่าแยกได้
อืม
กลุ่มนี้ถ้าเราเจอแฝดสยามหรือแฝดติดกัน ภาษาแพทย์เรียกว่า conjoined twin เนี่ย เป็น เป็นข้อบ่งชี้ให้ยุติการตั้งครรภ์
อืมหลายครั้งที่เราเห็นตามข่าวเห็นบ่อยอยู่เหมือนกันนะคะที่มีหัวใจใช้หัวใจเดียวกัน
ครับ อ่า อ่าออกมาแล้วก็ ส่วนใหญ่ถ้าสัมภาษณ์ถ้าพยายามจะผ่าแยกก็โอกาสเสียชีวิต แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยากมาก
อย่างนี้ถ้าออกมาในกรณีแบบนั้นแล้วต้องเลือกไหมคะหมายถึงว่าโดยส่วนใหญ่ต้องเลือกเอาคนเดียวอยู่ไม่ได้เลยเหรอ
มันเลือกไม่ได้ครับ เลือกไม่ได้ แล้วบางทีเราบอกว่า เอายอมเสียคนนึง เอาหัวใจดึงมาให้คนนึงฟังเหมือน เอ๊ะ มันน่าจะได้
มันทำได้
ไม่ได้หรอกครับ
อืม
เส้นเลือดที่มันติดต่อกันโอ้โหมีอีกมากมายเนี่ย
เยอะแยะมากมายอืม
พอแยกปุ๊บก็มักไปคู่แน่นอน นะ
อืม
ถึงจะเลือกคนหนึ่งก็เลือกไม่ได้ แต่ถ้าโชคดีมันติดกันแค่ผิวหนังหรือกล้ามเนื้อบางส่วนอันนี้ง่าย
อืม
อันนี้พอจะแยกได้ นะซึ่งก็
อืม
แต่โอกาสน้อยนะ โอกาสที่จะเกิด โอกาสที่จะออกมารอดชีวิต แล้วก็โตขึ้น นะ ก็มี โบราณไทยแล้วก็มีแฝดสยามดังไปทั่วโลกนะ
ค่ะ
แฝดอินจันทร์นั่นก็คือหนึ่งในหนึ่งในแฝดแฝดแบบนี้
ใช่
conjoined twin ที่เกิดขึ้นแล้วก็โตได้
อือหือ
แต่ก็ทุกข์ทรมานพอสมควรนะฮะ มันไม่ใช่เรื่องสนุกที่มีใครมาติดตัวกับเราอยู่ตลอดชีวิต
ใช่ ค่ะอย่างนี้ในกรณีที่มีความพิการตั้งแต่กำเนิดในครรภ์แฝดอย่างเงี้ยค่ะก็คือปัญหาก็คือเกิดจากถุงเดียวกันทั้งนั้นเลยหรือ
อืม บางบางอันก็เป็น
เปล่าคะ
เป็นอันนั้น บางอันก็ไม่ใช่ แล้วแต่ บางอันก็เป็น individual แต่ละคน
ยังไงได้บ้างคะใช่ค่ะ
เพราะอย่างเช่นออกมาคนนึง คนนึงปกติ คนนึงโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดก็มี ก็แล้วแต่
อืม
นะก็คือเป็นเป็นบุญเป็นกรรมของแต่ละถุงเขาแหละนะว่าเขาจะเกิดมาเป็นยังไง
อือฮึ อือฮึ
นะฮะ
ทารกเจริญเติบโตผิดสัดส่วนกันยังไงคะคนหนึ่งโตคนหนึ่งไม่โตอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
ผิดสัดส่วนถูกต้องมี เช่นกลุ่มที่ ตัวหนึ่งรกดีกว่าอีกตัวหนึ่ง
อ่าฮะ
ก็ได้รับออกซิเจนได้อาหารมากกว่าก็จะโตเร็วโตได้ดีอีกตัวหนึ่งก็แย่งเขาไม่ไหว
ค่ะ อือฮึ
รกเล็กก็โตน้อย
อือฮึ
พวกนี้ก็จะมีโอกาสเช่นตัวเล็กอาจจะเสียชีวิตในครรภ์
อื
นะแล้วเราก็ไม่กล้าทำอะไรนะเพราะว่าเดี๋ยวจะพาอีกตัวไปด้วยเป็นต้น
ม อืม อย่างนี้เวลาอัลตราซาวด์เราก็จะเห็นใช่ไหมคะ
เห็นครับเห็นวัดน้ำหนักได้เลยถ้าน้ำหนักแตกกันกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาจะวินิจฉัยเลยว่าเป็นเป็น
ว่า อืม
discordant twin ก็คือแฝดที่โตไม่เท่ากันคราวนี้ก็ต้องเฝ้าดูแหละคุณก็มา
คือคือทำอะไรก็ไม่ได้แหละรอดูอย่างเดียว
นอนโรงพยาบาลหรือว่าอยู่มาโรงพยาบาลทุกอาทิตย์ดูอัลตราซาวด์มันทุกอาทิตย์ถ้าเกิดเมื่อไหร่น้ำหนักพอไหวแล้วมีตัวหนึ่งทำท่าจะแย่เขาก็ผ่าออกแล้วก็เอามาเลี้ยงข้างนอกก็จะรอดทั้งคู่
อืม อืม อืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอายุครรภ์เท่าไหร่อะคะ
ของเราก็เอาขอยี่สิบสี่สัปดาห์ขึ้นไปแต่ในแฝดออกมาก็มักจะเล็กอ่ะนะส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ไหวถ้าถ้าแฝดแล้วน้ำหนักพอเลี้ยงได้ก็มักจะยี่สิบแปด ยี่สิบแปดสัปดาห์ขึ้นไป
อืม อืม
ก็ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะคุณหมอเด็กเขาก็จะช่วยเราประเมินว่าเออจะไหวยังนะถ้าคนนี้มันทำท่าจะแย่มากแล้วจะยอมที่จะเอาคนเดียวไหมต้องคุยกับคุณแม่คุณพ่อด้วย
ค่ะ อือฮึ อืม
นะปัญหาเยอะมาก
อืม
ปัญหาเยอะพอเจออย่างนี้แล้วคุยยากนะบางทีเราคุยไปเขาก็ตัดสินใจไม่ได้
อืม ค่ะ
เนี่ยมึงจะเอายังไงก็แล้วแต่หมอทุกทีคนไทยแล้วแต่หมอหมอบอกแล้วแต่ไม่ได้ต้องแล้วแต่คุณคุณแม่คุณพ่อ
อ่าฮะ อืม อืม
เนี่ยก็ตัดสินใจกันลำบากบางทีรอไปรอมาธรรมชาติจัดการให้เอง
เนี่ยอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์บอกว่าอ่ามีปัญหาเรื่องหัวใจ
อืม
กันเยอะหลังจากที่คลอดออกมาแล้วหรือว่า
หัวใจใคร
หัวใจเด็ก
อ๋อไม่ใช่เยอะครับหมายถึงว่าโอกาสก็แล้วแต่
ความเสี่ยงมี
มีมันก็มีอยู่แล้วครั้งเดียวก็มี
ไม่ใช่อะไรหรอกอาจารย์เพราะว่า มันใกล้ตัวมากเลยเพื่อนหญิงเอง
อ่า
คลอดน้องมาอันนี้คลอดน้องอายุสักประมาณสักสี่ห้าเดือนละมีปัญหาเรื่องของผนังหัวใจอะไรอย่างเงี้ยเด็กที่เป็นแฝดแล้วหลังจากที่คลอดมาแล้วจะมีปัญหาสุขภาพเยอะเยอะโอกาสความเสี่ยง
อืม คืออันที่หนึ่งออกมาเนี่ยตัวเล็ก
อือฮึ
ตัวเล็กกว่าเขาอะ
ค่ะ
ใช่ไหมเขาคลอดกันเกือบสามโลเราคลอดมาโลเศษเศษ
อือฮึ
มันก็มีปัญหาของตั้งแต่แรกคลอดปัญหาของเขาเรียกทารกน้ำหนักน้อยอยู่แล้ว
อ่าฮะ
คือแน่นอนแฝดออกมาไม่มีแฝดสามกิโลอยู่แล้วนะ
อืม
ได้สองกิโลนี่ก็เก่งแล้ว
อืม
ทารกน้ำหนักน้อยก็มีปัญหาของเขาอยู่แล้วแหละแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามี
อืม
congenital heart ก็คือมีโรคภาวะโรคหัวใจแต่กำเนิดเช่นผนังรั่วผนังอะไรเนี่ยก็ก็ก็จะหนักหน่อยคือน้ำหนักก็น้อยอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องมามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ อวัยวะสำคัญ แต่ถ้าไม่มีปัญหานี้จริงๆแล้วเด็กแฝดเนี่ยโต
อือฮึ
catch up ได้เหมือนเด็กปกติเลย
ค่ะ
คือแป๊บเดียวก็เร็ว
ก็คือถ้าสุขภาพแข็งแรง
อ่าถ้าสุขภาพแข็งแรงเนี่ยไม่มีปัญหาก็โอเค แต่โรคหัวใจแต่กำเนิดเนี่ยครรภ์ไม่แฝดมันก็เป็น เพราะฉะนั้นเราไปโทษกันแฝดนี้ก็ไม่ได้
อืม อื
นะฮะ
ม ซึ่งโดยส่วนใหญ่อะถ้ามีครรภ์แฝดหลังจากคลอดมาปัญหาสุขภาพส่วนใหญ่ที่มักจะเกิดขึ้นน่ะอาจารย์มีไหมคะ
ในเด็ก
ในเด็ก
ในเด็กก็คือเริ่มจากน้ำหนักน้อยนี่แหละ
อืม
บางคนคลอดมาแค่หกเจ็ดร้อย
อืมแต่ไม่มีโรคประจำตัวที่แบบมักจะเจอ
อ่าอันนั้นก็แล้วแต่อันนี้เป็นดวงนะว่าว่าจะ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 มีปัญหาเรื่องปอดไหมเรื่องสมองไหมหัวใจเป็นยังไงก็คุณหมอเด็กเขาก็จะประเมินออกมาสู้กันไหวแค่ไหนจะมีปัญหาไหมก็ต้องมาบอกกันตอนคลอดมาแล้วแหละ
อืม อือฮึ ถ้างั้นในส่วนของคุณแม่ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหรือเปล่าคะหมายหมายถึงการดูแลลูก เพราะว่าอ่ะบางทีเนี่ยบางคนไม่ได้เป็นออกมาแต่กำเนิด อย่างกรณีของเพื่อนหญิงมามาสังเกตเห็นว่าเด็กเวลากินนมไม่ดูเหนื่อยจังเลย
อ่าหอบอืม
อ่าก็ถึงได้มาถามคุณหมอ
อันนี้ก็คุณหมอเด็กอย่างเดียวเลยครับหมอเด็กก็จะเป็นคนให้คำตอบได้ดีเพราะมันโรคหัวใจอย่างเงี้ยมีต้องเป็นร้อยแบบผมก็ตอบไม่ได้ว่าแบบไหน
อืม อืม อือฮึ
นะก็แต่ละแบบก็จะมีวิธีการแก้ไขไม่ว่าจะเป็นผ่าตัด
อืม
หรือไม่ผ่าตัดหรือวิธีอะไรเนี่ยก็แล้วแต่
อือฮึ
นะซึ่งแต่ละแต่ละวิธีก็จะต้องดูแลเด็กเขาแตกต่างกันออกไป
แต่ในส่วนของตัวคุณแม่หลังจากคลอดแล้วปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้มีอะไรปกติไหมคะมีด้วยเหรอคะ
มี <laughs> นะฮะก็เชื่อ
<laughs> เห็นแล้วเหนื่อย
ก็พบว่าพวก
อืม
กลุ่มความผิดปกติทางจิตก็สูงขึ้นนะ postpartum blue ก็สูงขึ้น
อ๋อ อือฮึ
นะเสียเลือดเยอะ
อืม
นะเสียเลือดเยอะกว่าการคลอดปกตินะก็จะซีดนะก็จะมีปัญหาสุขภาพก็ต้องดูแลกันนะแต่ถ้าผ่านพ้นไปได้ก็
อืม
catch up ได้เหมือนคนปกติ
อืม
ไม่ไม่มีปัญหาเรื้อรังยาวนาน
ค่ะอืมจริงๆแล้วนะคะหลายๆท่านที่ตอนนี้มีการวางแผนนะคะว่าอยากจะมีบุตรนะคะอยากมีเป็นแฝดมากอยากมีเป็นแฝดชายหญิงครั้งเดียวให้มันจบไปคืออยากแนะนำให้ศึกษาสักนิดหนึ่งนะคะว่าอ่ะถ้าเกิดมีการตั้งครรภ์แฝดขึ้นมาปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะว่าแทรกซ้อนต่างๆที่จะเกิดขึ้นคืออะไรบ้างแล้วค่อยตัดสินใจนะคะอันนี้เนี่ยก็อย่างที่อาจารย์บอกธรรมชาติมีมีไปเถอะนะคะแต่ว่าเออถ้าเกิดจะต้องมาใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์แล้วเป็นแฝดเนี่ยอยากจะให้คิดให้หนักเลยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านที่มีการวางแผนกันอยู่นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยค่ะสำหรับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธวัช เจตสว่างศรีนะคะจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะขอบคุณอาจารย์ค่ะเอาละค่ะติดตามเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้กันได้นะคะบ่ายโมงจนถึงบ่ายสองโมงนะคะกับ Rama Kid D Live ฝากคำถามกันได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช RAMA Channel นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ